วันนี้มากินร้าน ป้าศรีสะพานหินนะครับ นี่เป็นร้านที่ย้ายมาใหม่ ปกติร้านเดิมจะอยู่สะพานหิน ย้ายมาใกล้ๆสะพานเกาะจานนะตรงนี้ใกล้ๆชุมชนสี่สิบห้อง
สะพานขอจาน
อืมคนภูเก็ตน่าจะรู้จัก อืม เป็นอาหารแบบ ตามสั่งแหละแต่ว่าเป็น ใช้วัตถุดิบดีเออเขาจะมีแบบวันนี้ที่สั่งมามี อะไรวะ
ต้มส้มปลา
ต้มส้มปลาต้มส้มปลานะเราตักให้ดู
เนื้อปลาแบบ ชิ้นเบิ่มๆ
อ่า เราตักให้ดู ทีเซอร์ ต้มส้มปลา ไม่โฟกัสว่ะไม่เป็นไรอ่ะดูนั่นนะ ต้มส้มปลานะครับ ชิ้นเบิ่ม
ปลามงปลาทอดเครื่อง
ๆปลาทอดเครื่องนี่ปลาทอดเครื่อง เป็นชิ้นแบบนี้ นี่นี่คือทอดใหม่ทำใหม่นะ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเอง ราคาดีมากนะฮะ อืมคนเยอะ ช่วงนี้มาใกล้เที่ยงพอดี อันนี้เป็นอาหารตามสั่ง นี่เป็นกะเพราปลาหมึก ไข่ดาวสุกอ่าร้านนี้เข้าใจครับว่าไข่ดาวสุกนะฮะไข่ดาวสุกคือเธอใส่ดาวสุกจริงๆ เราดูกับเราดูปลาหมึกแบบ ไม่ใช่ปลาหมึกกะลากะโหลกกะลาปลากระป๋องแบบปลาหมึกแบบปลาหมึกอ่ะเอออันนี้ดีมาก อืม แล้วก็มี อันนี้เป็น ผักบุ้งผัดกะปิ นี่ก็ที่เด็ดนะฮะ อืมเดี๋ยวรอ รออ่า
หมู
หมูผัดกะปิจานหนึ่งอืมมาแล้วหมูผัดกะปิ ต่อ หมูผัดกะปินะครับอีกจานหนึ่งนี่ควันฉุยๆมาเลย นี่ของดีนะครับแต่ว่าคุณมาใกล้เที่ยงเนี่ย ต้องรอนานหน่อยนะ อืมเพราะว่า ป้าศรีเป็นเป็นเชฟคนเดียวครับแล้วที่เหลือ ก็คืออาหารทุกจานนี่ออกจากป้าศรี อืมเขาจะทำทำคนเดียวนะครับ อืมเพราะงั้น ก็จะอาจจะต้องรอนานหน่อย คอนเซปต์ร้านป้าศรีคือ ถูกสะอาดอร่อยช้าหน่อยอร่อยแน่นะเขาบอกเขาบอกคุณแล้วนะเออว่ามันไม่ว่ามันว่ามันจะไม่ได้เร็วแต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่าหิวอ่ะก็จะมีกล้วยทอด ไปกินกล้วยทอดแก้หิวก่อนได้ อืมลองท้อง อร่อย อร่อยชิบหาย อร่อยมาก แล้ววันนี้นะครับเราใส่เสื้อสวยๆจาก เสื้อเฮียนะครับเสื้อเฮียนี่เป็นลาย The Binten เสื้อเฮียเหมาะกับคนเฮียๆอย่างเรานะฮะ อ่าจริงๆเขามีหลายลายนะลองไปเลือกดูได้นะ บางลายก็วัยรุ่นหน่อยก็ เออไม่เหมาะคนแก่เท่าไหร่ ก็ลองไปเลือกดูจากร้านครับเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้เนาะ อืม ลุ้นกันว่า กี่บาท ยืนจ่ายตังค์อยู่นี่คนจ่ายตังค์
หนูบอกเมนูให้ใหม่ไหม
One eternity later.
กล้วยจ่ายยัง
กล้วยจ่ายแล้ว กล้วยสแกนไปแล้ว
กล้วยสแกนไปแล้ว
อ๋อใช่ค่ะอันนี้แหละ
สองแปดสามลูกสี่สองร้อยสี่สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยสี่สิบสี่ร้อย
มีนั่นนะหมูปกติ
ใช่มีหมูกะปิ สี่ร้อยห้าบาท
ไม่ไม่เท่าไหร่
สี่ร้อยห้า
สี่ร้อยห้าบาท อืมสี่ร้อยห้าบาท